คือเรเชล ซาลอนโด คุณฆ่าลูกคุณหรือเปล่า
ฉันไม่เคยมีลูก ไม่เคยแต่งงานด้วยซ้ำก่อนจะเป็นผู้ป่วยที่แอชคลิฟฉันทำงานที่นี่ ฉันเป็นหมอคุณตำรวจคิดว่าฉันบ้าไหม
ผมไม่เคยคิดว่า
ถ้าฉันบอกว่าตัวเองไม่บ้า ก็ไม่มีประโยชน์นักว่าไหม ไอ้นี่แหละความบ้าบอของมันล่ะ เมื่อคนอื่นตราหน้าว่าเราบ้า พอเราปฏิเสธว่าไม่บ้าก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำว่าใช่ เมื่อเราถูกหาว่าบ้า ทุกอย่างที่เราทำถูกเรียกว่าส่วนหนึ่งของอาการเป็นบ้า พอเราแย้งก็หาว่าเราไม่ยอมรับ กลัวไปเอง วิตกจริต
สัญชาตญาณเอาตัวรอดคือ กลไกป้องกันตัว
คุณฉลาดกว่ารูปลักษณ์ภายนอก ซึ่งมันอาจไม่ใช่สิ่งที่ดีนัก ทางออกเดียวจากเกาะนี้ก็คือเรือข้ามฟากและพวกมันควบคุมอยู่ คุณจะไม่ได้ไปจากนี้ คุณตำรวจ คุณไม่มีเพื่อนหรอก